นิทานเรื่องเจ้าหญิงน้องเป็ดอินดี้กับเจ้าชายกบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงน้อยชื่อน้องเป็ดอินดี้อาศัยอยู่ในปราสาท น้องเป็ดไม่มีเพื่อนเลยเพราะชอบเอาแต่ใจ น้องเป็ดจึงหยิบลูกบอลทองออกมาโยนเล่นในสวนคนเดียวแต่เพราะโยนลูกบอลแรงเกินไปจนมันกลิ้งจมลงไปในสระน้องเป็ดเลยยืนร้องไห้อยู่ข้างสระ เสียงร้องไห้ทำให้เจ้ากบตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมาจากน้ำมันบอกว่าจะช่วยงมลูกบอลทองให้แต่น้องเป็ดต้องเป็นเพื่อนกับมันให้มันนั่งทานอาหารและนอนบนเตียงนุ่มๆของน้องเป็ด น้องเป็ดไม่อยากทำตามเพราะไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับกบ ไม่อยากกินข้าวบนโต๊ะเดียวกันกับมัน ไม่อยากให้มันนอนบนเตียงนุ่มๆด้วยแต่ก็ต้องตอบตกลงเพราะอยากได้ลูกบอลทองคืน